สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำ task ส่ง selection นะครับ การบ้านของวันนี้ก็คือให้เซลฟี่คู่กับสินค้าลงบน Facebook ของตัวเองนะครับ แล้วก็เราก็ต้องก๊อปตรงนี้นะครับ เราต้องเขียนแคปชั่นเองนะครับ แล้วก็ Copy Hashtag ตรงนี้ไปใส่นะครับ อันนี้ก็คือในเว็บ selectiontoyou dot com นะครับ หลังจากนั้นเราไปเข้า Facebook เราเลยนะครับ ให้เรากดไปที่โปรไฟล์ของเรา อันนี้ก็คือทำในโน้ตบุ๊กนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาโพสต์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่รูปที่เราเตรียมไว้นะครับ เราควรที่จะตกแต่งภาพเป็นบ้างนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้รูปภาพในการหากินกับการทำ task ไปอีกนานนะครับ รูปนี้นะครับผมทำเรียบร้อย ผมทำด้วย Photoshop นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เขียนแคปชั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เก็บไว้ในเอกสารให้เรียบร้อยเลย ไว้คราวหลังเราจะได้ใช้อีก เราจะได้หาง่ายนะครับ ก็ Copy จากนี่มาเลยนะครับ แล้วเราก็คัดลอกแล้วเราไปที่ Facebook ของเราเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ตรวจทานให้เรียบร้อยนะครับ และตรงนี้ต้องเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีหลายอย่างนะครับ สาธารณะก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้ แต่เราต้องติ๊กตรงสาธารณะนะครับ หลังจากนั้นเราโพสต์นะครับ ช่วงที่คนดูเยอะก็คือตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปนะครับ จนถึงประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับ ดังนั้นถ้าเราโพสต์ก่อน อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เวลา เก้าโมงนะครับ คนยังดูน้อยอยู่ แต่ที่ผมจะโพสต์ก็คือเพราะว่าจะได้ทำคลิปนะครับ ทีนี้เราก็กดโพสต์ไปเลยนะครับ เราโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ถูกใจโพสต์เราสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บังคับนะครับ หลังจากนั้นเราก๊อปลิงก์นะครับ เราไม่สามารถที่ก๊อปแชร์เหมือนกับที่ในมือถือได้นะครับ ถ้า Facebook นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่มีตัวเลือกนะครับ ผมค้นหาแล้วไม่มีตัวเลือก แต่เราสามารถที่จะทำโดยการคลิกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือโพสต์ของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มา Copy ข้างบนนี้นะครับ คัดลอกเพื่อความชัวร์นะครับ เราลองดูว่าลิงก์เราใช้ได้หรือเปล่า โดยการทดสอบโดยการวางลิงก์นะครับ อ่าใช้ได้นะครับ ลิงก์เราใช้ได้นะครับ โดยการทดสอบตรงนี้นะครับ มาวางลิงก์ของเราตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปส่งงานที่เว็บ selectiontoyou dot com นะครับ เข้ามาที่ task ของฉันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราไปรับงานมาแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่รับงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งงานนะครับ เราวางลิงก์เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การตรวจงานการอนุมัติงานนะครับ อาจเป็น หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันก็ได้นะครับ แล้วแต่เนี่ยผมทำมา สิบเจ็ด วันติดต่อกันแล้วนะครับ ก็ได้กุญแจมาหลายดอกแล้วนะครับ เราจะเข้าไปดูกุญแจที่หีบสมบัติตรงนี้นะครับ นี้ผมได้กุญแจไม้ สามสิบห้า กุญแจนะครับ และก็ได้กุญแจแดง หนึ่ง กุญแจนะครับ เราทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าต่อไปพอเขาเปิดขายกุญแจนี้นะครับเราทำงานเราทำ task ก็คือทำการบ้านส่งเราได้กุญแจ เดี๋ยวเราเอากุญแจนี้ไปขายคนอื่นนะครับ ที่เขามีหีบตรงนี้นะครับ แต่เขาไม่มีกุญแจที่จะไขนะครับ เรามีกุญแจไขเราก็เอาไปขายเขาได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ